ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แทคเดินสายช่วยชาวบ้านแทบจุกอกน้ำตาไหลได้ยินเสียงเด็กขอข้าวกิน ก่อนหน้านี้เพิ่งจะประกาศแจกเงินช่วยเหลือคนที่ไม่มีเงินไม่มีงานได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เพียงแค่ส่งบัญชีมาแค่นั้นแม้จำนวนเงินจะไม่มากแต่ก็สามารถช่วยชีวิตได้อีกหลายวันสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่งแทคภรัณยูและตอนนี้ก็เริ่มเดินสายช่วยเหลือสังคมแจกข้าวแจกน้ำให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และล่าสุดหนุ่มแทคก็ได้เดินทางไปแจกข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดอยุธยาและได้เผยภาพเรื่องราวจุกอกที่ฟังแล้วแทบน้ำตาจะไหลว่าพี่ครับผมขอข้าวหน่อยครับคำนี้น้ำตาไหล แฮชแท็กเราจะผ่านไปด้วยกัน แฮชแท็กเข้าใจหัวอกคนไม่มี แฮชแท็กเข้าใจหัวอกคนใจ แฮชแท็กใจจริงอยากไปทุกที่ที่ลำบากมากๆอยากไปให้กับมือ และหนุ่มแทคยังได้เผยทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าดาราทุกคนในวงการบันเทิงศิลปินพร้อมช่วยทุกคนครับต่างคนต่างช่วยกันไม่ว่าจะช่วยทางหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าหรือชาวบ้านที่เดือดร้อนแฮชแท็กเราจะผ่านไปด้วยกัน